ดิฟ ซี บี ดี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ใช้สารสกัดจากกัญชงหรือ ซี บี ดี ไม่ใช่สารเสพติดนะครับ แต่มีประโยชน์ต่อสุขภาพช่วยส่งเสริมระบบการทำงานต่างๆของร่างกายได้อย่างดีนะครับ ซึ่ง Dip ซี บี ดี เนี่ยผลิตในโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี มาตรฐานเดียวกับโรงงานผลิตยาในระดับสากลเลยนะครับ และมีอย.ถูกต้องปลอดภัยแน่นอนนะครับ หนึ่งเซตเนี่ยประกอบไปด้วย ซี บี ดี Oil นะครับ ซึ่งใช้ได้ทุกวันทุกเวลานะครับ ช่วยปรับสมดุลของร่างกายโดยรวมไม่ให้เราเครียด แล้วก็ยังมี ซี บี ดี Gummy สามสีนะครับ สีม่วงเนี่ยช่วยให้หลับลึกหลับสบายนะครับ ตื่นมาสดชื่น ส่วนสีแดงเนี่ยเสริมพลังเพิ่มความสดชื่นในตอนเช้านะครับ พร้อมลุยงานทั้งวัน ส่วนสีเขียวเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ เพิ่มความผ่อนคลายลดความเครียดกินได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ใครที่สนใจสั่งซื้อนะครับ ก็สามารถเข้าไปได้ที่ ไลน์ Official Account นะครับ ที่ แอท ดี ไอ ไอ พี ไอ เอส โอ เอ็น นะครับ หรือคลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ได้เลยนะครับ
ทีมต่อไปนะครับแมนยูไนเต็ดก็กลับจากเบรกทีมชาตินะครับ หลังจากชนะมาสามนัดรวดแล้วก็ไปสะดุดมาสองนัดเสมอแบบเกือบแพ้อะพูดกันตรงๆนะครับ เพราะว่าเจอฟอเรสต์ก็เกือบแพ้มาตีเสมอเขาท้ายเกมใช่ไหมเจอสเปอร์ก็โดนนาทีบาปแล้วมาบาปกว่าตีเสมอ แล้วชัดเจนว่าเบนจามินเซสโก้เนี่ยหายไปเดือนนึง มองไงบ้างครับกับสถานการณ์ที่เซสโก้หายไปดูเขาไม่กล้าใช้สุดท้ายก็ต้องเป็นคุณย่าขึ้นไปยืน จะลากจากนี้ไปเดือนนึงเนี่ยไหวไหมบวกกันเดี๋ยวเข้าแอฟริกันเนชั่นคัพไอ้พวกแก๊งแอฟริกันหายไปอีก
อืม ถ้า ถ้ามองผิวเผินน่ะอาจจะดูเหมือนว่าเชสโก้ยังไม่ได้จำเป็นมาก เอาคุณย่ามาเล่นเป็นศูนย์หน้าก็ได้ อย่างเกมกับลิเวอร์พูลกับสเปอร์ ยังมีเอมเบอร์โมอีกมีเมสันเมาส์มีอามัดยังไม่ได้ไปแอฟริกัน แต่ผมว่าเชสโก้เนี่ยก็คือหนึ่งในจำนวนนับ ถามว่าคุณจะเล่นเกมสวนกลับแบบที่เล่นกับสเปอร์กับลิเวอร์พูลทุกนัดเหรอ ไม่ใช่นะ เกมกับเอเวอร์ตันในบ้านอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราเราเอาตามแท็กติกจริงๆของอโมริมเนี่ยเกมในบ้านกับเอเวอร์ตันเนี่ยคุณต้องมีเชสโก้นะเชสโก้จะได้เล่นเกมนี้ผมผมค่อนข้างมั่นใจถ้าเขาไม่เจ็บเพราะว่าคุณต้องเปิดเกมรุกแล้วคุณต้องมีเป้าข้างหน้าแล้วเกมในบ้านกับเวสต์แฮมคุณก็ต้องมีเชสโก้แล้วเจอทีมคู่ต่อสู้ในบ้านแล้วก็เจอทีมที่ไม่ได้แข็งแกร่งมากแล้วเขามาตั้งรับเนี่ยสองเกมเนี้ยคุณก็ต้องมีเชสโก้แล้วนี่ยังไม่นับเกมที่คุณต้องไปเยือนวูฟแฮมตันอีกนะผมถึงมองว่าถ้าเรามองผิวเผินเหมือนว่าเอ้ยไม่มีเชสโก้ยังมีคุณย่าแต่จำนวนนับคุณหายไปตัวหนึ่งลูกเล่นคุณหายไปอย่างหนึ่งอ่ะเกมลุกคุณเนี่ยอาวุธคุณไม่ครบมือคุณหายไปอย่างหนึ่งอย่างน้อยเรียกว่าเป็นอาวุธหนักก็ได้เอาไว้บอมเข้าไปเอาไว้แทงให้วิ่งหรือว่าโยนเข้าไปให้เก็บบอลเนี่ยคุณก็ไม่มีศูนย์หน้าที่ทำแบบเชสโก้ได้นะโอเคลูกบนพื้นการยิงประตูเขายังไม่ไม่เนียบไม่ดีก็ตามอ่ะแต่เขาเปิดทางได้ดีนะเราเราเราต้องมองในในมุมมุมประโยชน์ของเชสโก้ด้วยผมคิดว่าผมถ้าเป็นตัวผมผมเสียดายนะเขาเจ็บไปเดือนนึงเนี่ยมันจะทำให้คุณขาดของไปอย่างนึงอ่ะ
อืม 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 แล้วแน่นอนนะเจอเอเวอร์ตันเจอวูฟพวกนี้เจอเวสต์แฮมอ่ะผมว่าพวกนี้เขาคงไม่มาเปิดเกมใส่แมนยูให้สวนกลับ
ใช่
บวกกับต่อให้ใช้คุณย่านะมันดีอ่ะแต่เวลาเปลี่ยนตัวจะเปลี่ยนศูนย์หน้าอะไรเงี้ยเขาก็ไม่กล้าใช้เซิร์กซี่ในในตำแหน่งกองหน้าแล้วนะในฤดูกาลเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ในตำแหน่งนั้นเลยนะครับแล้วถ้าจะแก้ก็ต้องแบบเอมบูโมไปยืนใช่ไหมอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม มันมันมันน่าสนใจนะตรงเนี้ย อย่างซีซั่นที่แล้วอ่ะซีซั่นที่แล้วเขาพยายามใช้ไอ้เซิร์กเซ่ตลอดเวลานะนับเฉพาะตอนมันไม่เจ็บนะฮอยลุนนี้ได้ยืนตลอดอยู่แล้ว
อืม ครับ
แต่พอมาซีซั่นเนี้ยเซิร์กเซ่มันหายเจ็บตั้งนานแล้วนะแทบไม่ใช้เลยอ่ะ
อืม ตัวจริงศูนย์นัดนะครับพี่เม้ง
แสดงว่าไม่ถูกใจ เออแสดงว่าไม่ถูกใจนะ
แล้วแบบนี้มันจะเวลาตื้อตันจะแก้ไงครับจะเอมบูโมไปหน้าเหรอแล้วก็เติมมิดฟิลด์ตัวรุกขึ้นมาจะอ่ะขยับบูโน่ขึ้นมาหรืออะไรพวกนี้ครับ
ใช่ผมคิดว่า ก็ต้องกุนย่าเล่นศูนย์หน้าเอมเบอร์โมเล่นศูนย์หน้าอามัดเล่นเบอร์สิบเมาส์เบอร์สิบหรือแม้กระทั่งบรูโน่อาจจะต้องขยับขึ้นมาในกรณีที่คุณไม่ใช้เซิร์กเซ่จริงๆคุณไม่ใช้คอบบี้เมนูเนี่ยผมยังเชื่อว่าสองคนนี้เดี๋ยวมันจะได้เล่นตอนช่วงโปรแกรม เตะถี่เนี่ยเพราะมันไม่มีตัวเลือกแล้วอาจจะเจอกับเกม
ต่อให้
สามเกมที่เราเราคุยก็ได้เช่นเกมที่เล่นกับเอเวอร์ตันเนี่ยมีโอกาสนะเย่าเอเวอร์ตันใช่ไหมอ่ะเยือนพาเลซเนี่ยแข็งหน่อยเย่าเอเวอร์ตันเย่าเวสต์แฮมเยือนวูฟเนี่ยผมคิดว่าเซิร์กเซ่กับคอบบี้เมนูจะมีโอกาสเล่นสามเกมนี้สูง
หรือมีสิทธิ์ที่เขาจะต้องเรียกชิโดโอบีกลับขึ้นมาชุดใหญ่นะครับ
โอ้โห โอ้โหตัวนี้หนักเลยตัวนี้นี่หนักหนักกว่าจานดูเลยหลังจากที่เขาได้เล่นซีซั่นที่แล้วจนถึงตอนนี้ผมไม่เคยเห็นมันเล่นอีกเลยนะแต่ภาพจำผมตอนที่
มันหายมันเหมือนกลับไปชุดเล็กเลยเนาะ
เออภาพจำผมตอนที่เห็นมันเล่นซีซั่นที่แล้วเนี่ยผมบอกเลยว่ามันไม่ผ่านเลยมันไม่ใช่ว่าความสามารถไม่ถึงนะหัวจิตหัวใจมันเล่นแล้วมันมันเกรงอ่ะมันกลัวมันไม่กล้าเล่นแต่พอเห็นมันไปเล่นกับรุ่นไล่ๆกันชุดสำรองชุดเยาวชนน่ะโอ้โหมันเฉิดฉายเลยมันกล้าเล่นกล้าเลี้ยงกล้าลุยพอมันเล่นชุดใหญ่มันเหมือนแบบมันหงออ่ะมัน มันหยองอ่ะผมว่าตรงเนี้ย character นักบอลมันมีส่วนจากนั้นเนี่ยนี่ยังไม่เห็นชีโดโอบีถูกเรียกมาซ้อมเลย อย่าว่าแต่ลงไปเล่นชุดใหญ่นะเรียกมาซ้อมยังไม่มีเลยแสดงว่าต้องไปพัฒนาแล้วก็ไปปรับหัวจิตหัวใจอย่างแรงนะตามความคิดผมอ่ะผมว่ามันเสียเวไปพอสมควรแน่ไอชีโดโอบีซีซั่นที่แล้วอ่ะ
แล้วช่วงแอฟริกันเนชั่นคัพอะครับที่อามัดหายเอมบูโมหายมัสลาอุยหายอ่ะถ้าสมมติเซสโก้มันยังไม่พร้อมอะไรเงี้ยมันจะยังไงครับมันก็ถือว่าปัญหาใหญ่เหมือนกันนะฮะ
โอ้ตรงตรงนี้ก็จะจะหนักเลยแหละโปรแกรมเตะถี่ ด้วยด้วยจำนวน นักเตะที่มีอยู่อ่ะ มันก็เหลือแค่คอบบี้เมนูกับเซิร์กเซ่แล้วล่ะที่คุณต้องใช้ วิงแบ็กเนี่ยมาสลาวีมันก็ไปด้วย มันก็จะเหลือแค่ดาโลแล้วก็
ดอกู
ดอกูก็ไปลุ้นลิซันโดมาติเนสหายเจ็บลูกชอก็จะไปยืนวิงซ้ายได้ดาโลขวายังได้อยู่ผมว่ามันมันมันจะมีปัญหาตอนที่อามัดกับเอมโบโมไม่อยู่เพราะสองตัวนี้นะผมบอกเลยว่าสิบเอ็ดเกมที่ผ่านมาไอ้สองตัวนี้แบกนะฝั่งขวาเนี่ยไอ้สองตัวนี้เล่นดีที่สุดนะนอกนั้นเนี่ยก็สลับกันดีไม่ดีแต่อามัดกับเอมโบโมมาเรื่อยๆเลยนะคู่นี้
อันนี้ยังโชคดีนะที่ไอ้ดอกูมันเลือกเล่นทีมชาติเดนมาร์กนะคือชื่อชื่อมึงไม่ใช่เดนมาร์กเลยอะชื่อมึงเป็นแอฟริกาใต้ชัดๆอะไม่ไนจีเรียก็ก็พวกกาน่าอะไรประมาณเนี้ย
<laughs>
<laughs> มึงเลือกเล่นทีมชาติบ้านเกิดมึงเนี่ยโอ้โหหายไปยกแผงเลยนะครับยังดีมันเลือกเดนมาร์กนะแปลว่าพี่เม้งบอกว่าการขาดเซสโก้นี่ก็เอฟเฟกต์พอสมควรเลยใช่ไหมครับ
สำหรับผมคิดว่ามีส่วนแมนยูอ่ะ
แล้ว
ขนาดทีมมันเล็กมากนะ
ครับ
มันไม่สามารถขาดผู้เล่นชุดใหญ่ตัวหลักได้นะเชสโก้นี่ผมถือว่าเป็นตัวหลักนะอาจจะเข้าเข้าออกออกมันเป็นเรื่องของแท็กติกนะแต่ไม่ใช่ว่าเป็นตัวสำรองนะมันคือตัวหลักนะแต่ที่ไม่ได้เล่นกับสเปอร์กับลิเวอร์พูลเนี่ย มันเป็นเรื่องของแท็กติกแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นผมถือว่าการขาดตัวหลักมันส่งผลอยู่แล้วแล้วคุณไม่มีศูนย์หน้าสำรองด้วยที่สำคัญเนี่ย
แล้วคิดว่าจะมีโอกาสยืมตัวมกราเพราะมกราเรามองกันแต่มิดฟิลด์วิงแบ็กอะไรพวกเนี้ยซึ่งอ่ะมิดฟิลด์มันก็ได้ยากอ่ะเอาพูดกันตรงๆถ้าด้วยตลาดมกรายกเว้นคุณจะทุ่มเงินก้อนใหญ่ซึ่งก็ไม่น่าจะทุ่มแล้วแต่แนวรุกเนี่ยที่มันจะหายไปทั้งแผงเนี้ยบวกบวกกับถ้ามันมีตัวเจ็บสักตัว มันก็แทบไม่มีตัวเล่นเลยเพราะว่า อย่างไมนูเขาก็ไม่ได้มองเป็นตัวข้างบนอยู่แล้วเขามองเป็นเป็นทับกับบูโน่หรือดูที่เขาไม่ใช้แล้วเขาไม่ไว้ใจเลยเงี้ยพี่เมงคิดว่ามันจะมีอ่ะยืมดูออกไปหรือปล่อยดูกับอิตาลีแล้วก็มียืมตัวใหม่เข้ามาไหมใช้ชั่วคราวอะไรเงี้ยครับแก้ขัดไปก่อนมีโอกาสไหม
ผมคิดว่าด้วยปัญหาขนาดทีมเล็กแบบนี้แล้วมีแอฟริกันเนชั่นคัพมาคั่น บวกกับเชสโก้เจ็บเนี่ยผมนึกย้อนไปถึงยุคเอริกเทนฮากมีอยู่ปีหนึ่งที่ยืมอัมราบัต
เบคอส
ยืมวอลเวกฮอสมา
อ่า
มันอาจจะต้องเป็นแบบนั้นยืมเนี่ยคุณก็จะได้เกรดรองลงมาแน่นอน ซื้อ คุณซื้อตัวดีเขาก็ไม่ขายคุณหรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นแบบเหมือนปีนั้นก็คือ คุณอาจจะต้องยืมกองหน้ามาแก้ขัดอาจจะยืมกองกลางหรือยืมวิงแบ็กแล้วแต่คุณแล้วแต่ตำแหน่งที่คุณอยากได้แต่ถ้าซื้อตัวดีๆเดือนมกราคมอ่ะผมคิดว่ายากว่ะยากมากยากมาก
อืม
อาจจะเป็นไอ้เจ้าโกเมสที่เขาบอกว่าราคาไม่แพงอาจจะเป็นไปได้นอกนั้นเนี่ยผมว่ายากหมด
อ่า เราคิดว่ามันจะเป็น feel ไหนครับตัวในโปรตุเกสเนี่ยที่อโมริมคุ้นเคยอะไรพวกนี้อะครับเกรดลองๆลงมาหน่อยหรือตัวเก๋าอายุแบบสามสองสามสามอะไรเงี้ยแต่ว่ามีชื่อชั้น
ผมว่าคง คง
feel นี้ไหม
คงจะไม่ใช่ การตัดสินของการตัดสินใจของอโมริมเพียวๆเหมือนตอนเทนฮากแล้วล่ะเพราะตอนที่เทนฮากอยู่เนี่ยโอ้โหมันมีสิทธิ์ในการเลือกตัวผู้เล่นเยอะมากทั้งซื้อซื้อตัวผู้เล่นทั้งยืมเนี่ยยืมมันยังยืมอัมราบัตยืมเวคฮอสเลย
อ่า
คนคุ้นเคยของมันเนี่ย อัมราบัตมันก็เคยร่วมงานด้วยกัน เวคฮอสอาจจะไม่ได้ร่วมงานด้วยกันแต่มันเป็นคนบ้านเดียวกันน่ะพูดจาภาษาเดียวกันด้วยมันก็ยังไม่ทิ้งติ่งว่ามันจะต้องเป็นเครือข่ายของเทนฮากผมว่าครั้งนี้อโมริมมีส่วนแต่คงจะไม่ได้ถึงขนาดว่าตามใจอโมริมทั้งหมดนะผมว่าหลังบ้านมีส่วนเยอะนะไอเจสันวิลค็อกซ์ มีส่วนเยอะ
แล้วอ่าหลังจากที่ชนะมาสามนัดแล้วไปสะดุดสองนัดแบบเกือบแพ้นะครับพี่เมงคิดว่าโมเมนตัมหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงครับ เพราะแมนยูอย่างที่เราก็รู้อยู่มันเอาแน่นอนไม่ค่อยได้
คือน่าจะเอาไอ้ความผิดพลาดนี้มาเป็นบทเรียนบ้างก็ดีนะเล่นอยู่ดีๆแล้วเสียประตูเนี่ยที่เห็นชัดเนี่ยคือเกมกับฟอเรสต์แล้วก็เกมกับสเปอร์คุณนำครึ่งแรกมาสวยๆเลยเปิดครึ่งหลังมาเสียประตูง่ายทั้งสองเกมเลยแล้วเสียทีสองลูกมันทำให้เกือบแพ้นะมันน่าจะจดจำบทเรียนนี้บ้าง
อืม
คือแมนยูเนี่ยอย่างแรกที่ต้องแก้เลยในหลายปีที่ผ่านมาคือการบริหารจัดการตอนที่คุณเสียขบวนเนี่ยจะสังเกตว่าแมนยูจะเสียประตูเร็วและง่ายง่ายแบบลูกทุ่มมึงก็เสีย open play มึงก็เสียมันต้องเข้าไปเก็บรายละเอียดให้หมดเลยว่าตอนที่คุณไม่มีบอลแล้วคุณละเกะละกะกันเนี่ย มันไม่มีคนเข้าไป delay ก่อนหรือ delay แล้วแต่ไม่มีตัวซ้อนหรือ ในกรอบเขตโทษ คุณไม่บริหารจัดการคนไม่ประกบคนให้ดีเนี่ยสามจุดอย่างเงี้ย มันเป็นความประมาทเลินเล่อเสียสมาธิ ความผิดพลาดส่วนบุคคล สามอย่างรวมกันหมดเลย แล้วก็เสียประตูขึ้นมาง่ายๆจริงๆเนี่ยถ้าเราเราดูถึงมองโลกในแง่ดีเนี่ยสิบเอ็ดเกมเนี่ยมันมีเกมที่ดีในแต่ละช่วงเวลานะเยอะอย่างเกมกับลิเวอร์พูลเนี่ยสิบห้านาทีเนี่ยดีมากๆเลยนะ ที่นำประตูได้ประตูนำแต่ต้นเกมเร็วๆแต่ว่าถ้าเอายืนระยะเก้าสิบนาทีแต่ละเกมเนี่ยมันจะมีช่วงแย่ช่วงที่มันสุ่มเสี่ยงจะเสียประตูอ่ะอืมผมว่าตรงนี้อโมริมต้องต้องต้องแก้จุดนี้ให้เร็วนะผมมองว่ากองหน้าปีนี้มันยังโอเคอยู่เกมรุกสร้างโอกาสได้เยอะที่สุดในลีกนะสิบเอ็ดนัดผ่านไปเนี่ยแต่คุณลดการเสียประตูง่ายให้ได้แค่ลูกเดียวเนี่ยบางทีแม่งก็เกินพอแล้วที่จะทำให้คุณไม่มีคะแนนนะอย่าเสียประตูง่ายอ่ะผมว่าอย่างอื่นมันเริ่มจะดีขึ้นนะ
แต่ที่มันยังเป็นปัญหาที่เราเห็นอยู่แล้วก็เสียประจำก็คือลูกกลางอากาศกับลูก set piece พวกนี้ครับ
อืม
คิดว่ามันจะแก้ปัญหาได้ไหมครับในฤดูกาลที่เหลือเนี่ยเราจะได้เห็นการแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้ไหมหรือว่าต้องทนไปเรื่อยๆจนจบฤดูกาล
อ่า คือมันผมยืนยันเหมือนเดิมว่ามันเป็นการป้องกันที่แก้ไขได้ลูกกลางอากาศเนี่ยคุณต้องใส่ใจแล้วก็เก็บรายละเอียดสมาธิคุณต้องเป๊ะอ่ะการสั่งการบอกปากต่อปากอโมริมต้องกำชับถ้าจะพูดให้ง่ายนะทุกครั้งที่คุณเสียลูกทุ่มลูกตั้งเตะเนี่ยอโมริมต้องไปยืนข้างสนามทุกครั้งเหมือนเตือนผู้เล่นตัวเองให้รู้ว่าเอ้ยจังหวะแบบนี้มึงต้องละเอียดแล้วนะไม่ใช่มานั่งรออยู่ข้างสนามอย่างเดียวคุณต้องลุกไปเตือนบ้างเพราะเพราะว่านี่คือจุดอ่อนของทีมคุณอย่างชัดเจนเลยสิ่งที่คุณทำได้ก็คือคุณซ้อมไม่เข้มพอถึงเกมในสนามสิ่งที่คุณจะทำได้อย่างคุณอาจจะลงไปสอนเขาไม่ได้แต่คุณเดินไปทุกครั้งที่ทีมคุณเสียลูกตั้งเตะผมว่ามันช่วยได้อย่างน้อยเป็นผลทางจิตวิทยาลูกทีมมองไปข้างสนามเฮ้ยลูกพี่แม่งมาแล้วเว้ยมึงก็ช่วยกันจัดระเบียบแม้ทั้งอโมริมก็ชี้เองก็ได้ ผมว่าสิ่งเหล่านี้มันแก้ได้ผมยืนยันว่าแม่งแก้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่คุณยังเป็นอยู่ยังแก้ไม่ได้เนี่ยเพราะคุณเก็บรายละเอียดไม่พอไงสมาธิสั้นการจัดบริหารจัดการคนในกรอบเขตโทษอะไรอย่างเงี้ยผมว่าอโมริมคุณต้องเข้มกว่านี้
ไอ้พวกลูกกลางอากาศที่มันไม่ใช่ set piece นะครับ ลูกกลางอากาศ open play อย่างเงี้ยซึ่งเราเห็นว่าเออโยนไปทางลุคชอ
อืม
ดาโลพวกเนี้ยพื้นที่ระหว่างสองคนนี้เวลาขึ้นโหม่งก็เบียดแพ้เขาแล้วก็โดนประจำอะไรเงี้ย
อืม
ถ้ามันไม่ใช่แม็กควายอ่ะมันจะหรือเดลิกเนี้ยมันจะเอาไม่อยู่ไอ้ตรงเนี้ยพี่เมงคิดว่ามันจะแก้ได้ไหมครับถ้าเขาบอมไปจุดนั้น
อืม ตรงนี้มันก็ ก็กลับมาที่การเก็บรายละเอียดเหมือนเดิมแทบจะไม่แตกต่างจากลูกตั้งเตะเลย ในเมื่อคุณมีจุดอ่อนการป้องกันในกรอบเขตโทษไม่ดีขั้นตอนแรกคุณต้องปิดอย่าให้เขาเปิดง่ายฟุตบอลพอออกข้างปุ๊บเขาเตรียมจะโยนเนี่ยคุณต้องบังทางแล้วอย่างน้อยๆเนี่ย คุณแย่งไม่ได้คุณจิ้มออกไม่ได้ คุณต้องยืนบังเหลี่ยมไม่ให้เขาเปิดง่าย เดี๋ยวเขาเปิดมาติดคุณหรือเขาเปิดอ้อมคุณมันก็ไม่ไปที่โฟกัส แต่บ่อยครั้งที่เราเห็นว่าคุณวิ่งกันสับสนเปิดทางให้เขาเปิดง่ายๆบ่อยครั้งพอเปิดเข้าไปทีเนี้ย จุดอ่อนของคุณมันอยู่ตรงนั้นด้วยเนี่ยบริหารจัดการไม่ดีมันก็เลยเสียประตูขั้นตอนแรกคือไอ้ตัวบนตัวข้างเนี่ยคุณต้องรีบมาปิดทางอย่างมันเปิดปัญหาของระบบอโมริมก็คือ ระบบวิงแบ็กเนี่ยพอวิงแบ็กมันบล็อก ริมเส้นไม่ได้ปุ๊บเนี่ย เซนเตอร์ซ้ายเซนเตอร์ขวามันก็อยู่ห่าง กองกลางข้างในมีสองตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวเบอร์สิบมันจะต้องมีบทบาทแล้วถ้าวิงแบ็กไม่อยู่ในพื้นที่ที่จะบล็อกลูกเปิดด้านข้างเนี่ย เบอร์สิบหรือเซนเตอร์ซ้ายเซนเตอร์ขวาเบอร์สิบขวาเบอร์สิบซ้ายเนี่ยมึงต้องถึงตัวให้ได้ก่อน delay ก่อนอย่าให้มันเปิด early cross อย่าให้มัน กระชากขึ้นมาเปิดง่ายเกินไป ที่ผ่านมามันเป็นแบบนี้ ผมก็ย้ำอีกทีว่ามันแก้ได้ ถ้ามันแก้ไม่ได้มึงก็ต้องแพ้ทุกนัดแหละมึงก็ต้องโดนลูกแบบนี้ทุกนัดยังไงมันก็แก้ได้ครับ ให้ให้ให้ใส่ใจรายละเอียดเยอะๆ พูดง่ายๆว่า วิ่งเยอะมากขึ้นเนี่ยฟุตบอลแมนยูเนี่ยเรี่ยวแรงในการแย่งฟุตบอลไล่ล่าฟุตบอลมันมีไม่เยอะแต่ปีนี้ มันดูดีขึ้น อาจจะจำนวนนัดที่น้อยลงเล่นสัปดาห์ละนัดมันก็มีส่วนมันทำให้นักบอลไม่ช้ำแล้วก็ไม่ล้าสุดท้ายก็คือมึงวิ่งเยอะๆอ่ะแมนยูไม่เก่งนี่มันต้องขยัน
ส่วนใหญ่ที่โดนอ่ะคือถ้าเขากระชากมาเปิดเนี้ยไอ้พวกอ่าวิงแบ็กหรือไม่ก็เซนเตอร์ซ้ายขวามันยังพอไปกันได้แต่เวลาแบบ
อ่า
โดน early cross แต่ผมสังเกตมันชอบยืนกันออกันต่ำแล้วก็ปล่อยเขาเปิดเหมือนกับไม่คิดว่าเขาจะเปิดอ่ะคิดว่าเขาจะจ่ายเข้ามาแล้วก็กลัวเขาจ่ายยัดเข้ามาแล้วตัวไม่พอข้างใน มันก็เลยเปิดช่องให้เขาบอมเข้ามาตั้งป้อมเปิดเลยหลายทีแล้ว
ใช่ อืม
แล้วก็เปิดไปตรงลุคชอนั่นแหละนะครับก็เอาไม่ค่อยจะอยู่
เพราะเขารู้ไงว่าแมนยูมีจุดอ่อนตรงนี้เราเป็นแฟนบอลเรายังรู้เลยว่า
ครับ
แมนยูเนี่ยมันมีจุดอ่อนในเรื่องการป้องกันในกรอบเขตโทษเนี่ยโดยเฉพาะลูกลูกโยนเข้าไปเนี่ยไม่ว่าจะมุมไหนจุดไหนเนี่ยโยนเข้าไปทีไรเนี่ย มันระส่ำระสายทุกครั้งเลยเพราะฉะนั้น ทีมที่เขาขึ้นข้างได้แล้วเนี่ยเขาแทบไม่ต้องคิดเลย เขาโหลดผู้เล่นเข้าไปปุ๊บมีเป้าตัวหนึ่งมีศูนย์หน้าแล้วโหลดคนเข้าไปเนี่ย ต่อให้หม่งได้นะหม่งเช็ดหม่งสเปะสปะมาเก็บหน้าลายหน้ากรอบเขตโทษก็ยิงสวนได้อีก แมนยูจะเจอแบบนี้ประจำแล้วแกะไม่ออกมันต้องหาทางปิดตั้งแต่ตอนแรกเลยจากนั้นเนี่ย ไอการบริหารจัดการในกรอบเขตโทษตรงนี้คุณต้องกระชับให้ดีอยู่แล้วขั้นต้นก็คือดีเลย์ปิดตัวเปิดอย่าให้แม่งเปิดง่ายเพราะคุณมีจุดอ่อนตรงนี้เนี่ยคุณโดนเขาเปิดเข้าไปเนี่ย โอกาสเสียประตูมาแล้ว
อีกจุดหนึ่งนะครับคาเซมิโร่ซึ่งเราเห็นอยู่แล้วว่า ต้องเปลี่ยนออกเกือบทุกนัดนะครับไอ้ตอนนี้ไม่เท่าไหร่แต่พอมันเข้าช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลน่ะพี่เมงว่ามันจะมีมันจะมี drop ไหม
อืม
ฟอร์มอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ต้องคิดไกลนะเอาแค่สิบเอ็ดนัดเนี้ยกาเซมิโร่โดนเปลี่ยนตัวออกแทบทุกนัดด้วยเจ็บด้วยใบเหลืองเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเหลือยี่สิบเจ็ดนัดเนี่ย ไม่รวม เอฟ เอ ครับนะผมไม่เชื่อว่ากาเซมิโร่จะยืนระยะได้ยาวๆอ่ะมันถึงตรงเนี้ยมันถึงเป็นปัญหาที่ผมถึงมองว่ามกราคมเนี้ย ผมเชื่อลึกๆว่ามันจะมีกองกลางเข้ามาตัวหนึ่งเพราะว่ามันเป็นปัญหาใหญ่นะคอบบี้เมนูกับ มานูเอลอูกาเต้เนี่ยไม่สามารถตอบโจทย์ได้นะผมใช้คำว่าไม่สามารถตอบโจทย์ได้เลยเพราะแทบทุกเกมที่ลงไปเนี่ยปั่นป่วนรวนเลหมดเลยชัดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย มันอาจจะมีกองกลางเข้ามาตอนมกราคมเพราะที่มีอยู่อ่ะ มันไว้ใจไม่ได้นะแล้วกาเซมิโร่ จะเล่นเก้าสิบนาทีทุกสัปดาห์เนี่ยยิ่งเป็นไปไม่ได้อีกโอ้โหและตำแหน่งเขาเนี่ยใบเหลืองมันจ่ออยู่แล้วอ่ะทุกๆนัดเนี่ย
ต่อให้ไม่มีเกมกลางสัปดาห์เตะวีคละนัดก็ไม่ไหวถูกไหมครับ
ใช่ต่อให้เนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกวันนี้ก็สัปดาห์ละเกมเนี่ยเห็นไหมกาเซมิโร่ก็ยังออกอาการเลยอ่ะ
แต่แปลกนะไปเล่นทีมชาติบราซิลไม่จัดเต็มเก้าสิบนาทีเลยอันเชลอตติแฟนแมนยูคงเซ็งอ่ะโอ้โหใช้เต็มเลยเดินทางอีก
<laughs> มันอาจจะเล่นเล่นทีมชาติมันอาจจะสบายๆก็ได้นะเออทีมชาติคู่ต่อสู้ก็ไม่ได้
ครับ
press หนักแต่พรีเมียร์ลีกเนี่ยมันอยู่เฉยไม่ได้นะ <laughs> บราซิลน่ะผมว่าฟุตบอลเท้าสู่เท้าอ่ะมันดีกว่าแมนยูเพราะฉะนั้นกาเซมิโร่มันเลยไม่เหนื่อยไงบอลไม่เสียง่ายไงอยู่แมนยูต่อกันทีสองทีก็เสียมันเหนื่อยอีกแล้วมันเหนื่อยอีกแล้ว
ครับ เออ แล้วที่สุดท้ายได้ไปต่อไหมคาเซมิโร่หรือจบฤดูกาลนี้แยกย้ายแล้ว
ถ้าถามผมเนี่ยผมว่าไม่ควรเอาไว้แล้วถ้าเขาไม่ยอมลดค่าเหนื่อยด้วยเนี่ย สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันปอนด์เนี่ยคุณสามารถจ้างนักบอลใหม่ได้อีก สองถึงสาม คนเลยนะถ้าเป็นผมเนี่ยคุณมองอนาคตแล้วอ่ะคุณควรจะปล่อยและที่สำคัญเมื่อกี้ผมก็บอกแล้วว่ากาเซมิโร่ไม่สามารถเล่นได้ทุกนัดนะเก้าสิบนาทีทุกนัด
ครับ
เขาไม่สามารถเล่นได้เก้าสิบนาทีทุกนัด แถมค่าจ้างแพงอีก คุณควรจะปล่อยนะตามความคิดผมอ่ะคุณไปหาตัวหนุ่มๆสดๆมาดีกว่าซึ่งตอนนี้กาเซมิโร่มันก็ไม่ได้ peak อะไรมากแล้ว เรามองอนาคตดีกว่าอืมตอนเนี้ย
โอเค
มันไม่มีตัวที่ดีกว่ากาเซมิโร่ในทีมแมนยู
ซึ่งจริงๆมันควรจะเป็นอูกาเต้เนาะเพราะว่าก็เด็กเก่าโมริมด้วยกลายเป็นแบบเล่นไม่ได้เฉยเลยโมริมก็ออกมาพูดว่าแบบ
อืม
อูกาเต้ไม่ใช่คนเดิมกับที่เคยเจอกันที่สปอร์ติ้งแล้วหรือว่าเพราะพรีเมียร์ลีกมันยากขึ้นก็ไม่รู้นะมัน ไอ้ที่อโมริมพูดนะครับ
ผมว่ามันยากขึ้นว่ะ ผมว่ามันยากขึ้นเห็นไหมล่ะ อูกาเต้มีปัญหาตอนจะบิวอัพเขาบีบเข้ามา
ครับ
press ขี้แตกขี้แตนมันเสีย หรือว่าตอนที่ เข้าไปแย่งบอลได้แล้วกำลังจะพาขึ้นเนี่ยก็โดนอีกคือโดนทั้งขึ้นทั้งร่องอ่ะเห็นได้ชัดว่าเขาเอาตัวรอดลำบาก มันไม่เหมือนผมว่าบอลโปรตุเกส speed มันช้ากว่านี้เยอะอ่ะความเข้มข้นมันช้ากว่าเยอะอืม
มีอยู่นัดหนึ่งวันที่ผมจำได้ไอ้อูกาเต้ตัดบอลเสร็จปุ๊บจะพาขึ้นไปเจอเขาตัดโยนสวนกลับมาเสียประตูเลย
เออนั่นแหละ